งอ่ะ
ตอนนี้น้องงามโชคมาเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อโอเล่นะคะ โอ้นุ่น Happy Birthday ข้างกำแพงแล้วเด็กๆ
วันนี้ เป็นผู้ช่วยของเรา ต้อง ไปโรงเรียนสายนะครับ
อืม
เพราะว่าต้องมาวันเกิดโอเล่ก่อน
เพราะว่าน้องชายไม่มีควาน มาค่ะ อ่ะเอาพี่งาม
โอ้โห เก่งมากๆครับดูสิครับ ปูเป้พาโอเล่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่โรงเรียนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่โอ้โห เราจะใส่ชุด สวยให้โอเล่ก่อนนะครับ ปูเป้ไปเปลี่ยนชุดนักเรียนก่อนเลยลูก
อ่า
ป้าปูเป้ลงมาลูก ลงทางไหนครับ โอเคครับผมปูเป้ต้องไปใส่ชุดนักเรียนก่อนนะครับผม ป่าลงอุ้ย โอ้ผมไม่ต้องช่วยครับผม ไม่ต้องช่วยเลยเก่งมากนี่ <laughs> ไปเปลี่ยนชุดนักเรียนนะครับผมเออ
กล่องของขวัญนู้นละลูก
ไม่รู้
อ๋อ ลืมกล่อง
<laughs>
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวให้พ่อเล่แต่งตัวก่อน อ่า
อ่ะละวันนี้ น่าจะเที่ยงแล้วได้ไปเรียนมันมันไม่เรียนดอก มีคนซอยครับผม
อ่าอ่าอ่า
ใส่ชุดก่อน
อ่า
ใส่ชุดก่อน
สีอะไรใส่สีเขียว
ใส่ชุดด้วย
พัทยา เองไม่รู้ปั้นไดโนเสาร์ด้วยนะ
มีไดโนเสาร์พี่งามมากินหญ้าตรงนี้รอลูก
พายโอเล่ครับได้ยินเสียงพายโอเล่ครับ
อืม อะไรให้น้องมากินหญ้าตรงนี้รอนี่ พี่ๆก็จะไปโรงเรียนสายนะคะวันนี้ เพราะว่าต้องช่วยพ่อน้อยก่อนนะคะ
อ้าว วันนี้วันเกิดครับ วันเกิดของพ่อโอเล่ครับ วันที่หนึ่งมกราคมครับของของทุกๆปีนะครับ แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยครับปูเป้เขาจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดที่โรงเรียนครับผม
ที่โรงเรียนเด็กๆก็แบบว่ามาให้กำลังใจพ่อเล่กันนะคะ ดูค่ะ นี่ น้องๆมาให้กำลังใจแบบว่าข้างรั้วกันเลยนะคะ อ่า อ่า ร้องเพลงด้วย อะไรพี่งาม เออดูพ่อเล่ของเรานะ พญาผ่าเผย ไปกินอ้อยรอนะคะ พี่งาม พี่งามก็ยืนให้กำลังใจคุณพ่อนะไอ้ยาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ อ่า <laughs> อยากได้งาเหมือนพ่อนะคะ เอาจุบรถอีกแล้ว
นี่ นี่ขารับรอเลยฮะ รับแข้งเลยนะ
อืม รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ เอาเอาจุ๊บกัน งามโชคก็มาอวยพรวันเกิดให้คุณพ่อนะคะ Happy Birthday นะพ่อจ๋า ให้พ่อจ๋าแต่งตัวรอก่อน อืม พี่งามระวังนะลูกขาหลังมาหาแม่นะ <laughs> ขาหลังมาหาแม่นะ เออ โอ้
แล้วทำไมเราไม่เห็น ฟันมันล่ะการเนาะมันเคี้ยวมันเคี้ยวได้มันมีฟัน มันไม่มีฟัน ไม่รู้ว่าใจ
อ้าวอ้าวเอางามโชค
วันนี้เป็นวันอะไรของโอเล่
งามโชคแดนงามโชคแดน
วันเกิดครับ
เหรอโอเล่เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นนะ
ไม่เคยมีกิจกรรมแบบนี้ก็จะตื่นเต้นนิดนึงนะ
เออเนาะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดที่โรงเรียนเลยนะครับผม
ใครเคยคิดจะ เกิดมาเป็นช้างที่โชคดีมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ ผมว่าเขาเขาเป็นช้างที่โชคดี มาก ๆ เลยนะครับ มี น้องๆ ทำอาจจะวันเกิดให้นะ ซึ่ง ซึ่งผมเป็นเป็นคุณพ่อเป็นควานเนี่ยยังไม่เคยได้รับโอกาสนี้เลยนะครับผม
<laughs> เพราะยังไม่เคยมีวันเกิดหรอ
พี่น้อยว่าถ้าเกิดไม่มีโควิดแต่จะมีแบบนี้ไหม
เออ อาจจะไม่มี จะไม่มีนะ
อืม
เพราะว่าโควิดก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เราได้กลับมาอยู่กับลูกๆครับ ขอบคุณมากเลยครับผม ถึงแม้ว่ามันจะ เอ่อไม่มีตังค์ แต่ว่ามันก็อบอุ่นครับ
ในวิกฤตเนาะมันก็ยังมีโอกาสอยู่
ครับผม
หนึ่งไปยืนใกล้ๆงามโชคหน่อยสิ ถ่ายผ่านหูงามโชคมาหาโอเล่หน่อยเด้อ อ่าเนี่ยมาพี่อยากได้ บ้านบ้านอยากถ่ายผ่านไปหูงามโชคมาหาโอเล่ จริงเหรอบ้านเข้าได้เหรอ
จ้า
ไม่มีโอกาสแก้ตัว
เดี๋ยว
นี่ครั้งแรกไหมเจีย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอ
ขนช้างด้วยเหรอ ไม่เคยไม่เคยขนช้าง
เจอขนช้างครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย แค่แค่ให้ลองขับแค่ครั้งเดียวน้องก็ขับเป็นแหละแต่ว่าไม่เคยให้บรรทุกช้างครับ
ยากกว่ากันไหมเจีย
อะไรครับ
ยากไหมมีช้างอยู่ข้างบน
ไม่นะครับผมก็คล้ายๆกับขับปกติเลยครับผม
อ๋อเหรอ
ช้างมันดิ้นไหม
รถแรงดีเนาะสิบล้อเนาะ
ช้างดิ้นไหม ไม่ค่อยดิ้นช้างไม่ค่อยดิ้น
เขาบอกเขาใส่เกียร์ผิด <laughs> เอางามโชค
เอาเอาสักลูกไหมครับ เดี๋ยวนะ
แล้วน้องปูเป้ไปไหนอ่ะ
เป้ไปเปลี่ยนชุดครับ
อ๋อ
นี่ค่ะ เอาถุงเท้ามาผิดข้าง
พอแล้ว
กลับไปเอาเลย
จ้า รู้แล้ว
เข้าไปดูกิจกรรมเด็กๆรอก็ได้ปะ
กิจกรรมมีตั้งเยอะเลยเด้อจะบอกให้
ทั้งหมดเลย
น้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเราค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เต้นขาดิเต้นขาดิขาดิเต้นเลยโยกไปโยกไปโยกไปเต้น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 ก่อนเต้นก่อนโยกก่อนโยกก่อนโยกก่อนดิโยกก่อนโยกก่อนดิซ้อมก่อนโอ้ โอ้เต้นครับโอเค ขึ้นท่าได้เลยครับ